วันนี้เราจะมากินมาร์ชเมลโล่กันเป็นขนมที่ซื้อมาจากในเซเว่นนะ มีทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ <laughs> มาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะฮะ อันเล็กเนี่ยผมซื้อมาราคา ยี่สิบ บาทนะทุกคน นี่ และอันใหญ่ นี่ อันใหญ่ราคาเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสอง บาท เออ เพื่อนๆชอบอันใหญ่หรืออันเล็ก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะ เราจะแกะอันใหญ่ก่อนเลย อ่านนิดนึงไหม Giant Marshmallow Pop นะครับ เป็น Marshmallow กลิ่นสตรอเบอรี่ตาโอเคนะ นี่ทุกคนน่ากินไหม <laughs> เรามาแกะมาร์ชเมลโล่เล็กกันก่อนนะ ก็คือ Unicorn Twist Mellow Pop นะครับ เป็นมาร์ชเมลโล่กลิ่นสตรอเบอรี่เหมือนกัน และก็ตาเดียวกันนะตาโอเค อันนี้ราคา ยี่สิบ บาท ว้าว เฮ้ย อันนี้เป็นกรอบรูปหัวใจด้วย อันนี้เป็นกรอบรูปหัวใจนะ แต่อันนี้อันใหญ่เป็นวงกลม เดี๋ยวดูอันเล็กกับอันใหญ่สิ เอ้ย อันใหญ่จะหลุดนะหลุดไม่ได้นะ จากที่ดูคร่าวๆนะ อันนี้ดูด้วยตาคืออันเล็กเนี่ยสีมันจะสดใสกว่าอันใหญ่นะ อันใหญ่สีจะแบบออกนวลๆนิดนึง เฮ้ย เราจะกินอันใหญ่หรืออันเล็กก่อนดีอะ <laughs> เริ่มจากอันเล็กก่อนละกันเนาะอันจิ๋ว นี่ ดูนะว่ามันเป็นอย่างไร ว้าว นี่ กลิ่นหอมมาก แกะอันใหญ่เลยนะ นี่จ้ะ อยู่ในไม้ออกมาแบบนี้เลย อืม อืม มาร์ชเมลโล่นุ่มมาก ไม่ใช่ อืม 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 บอกเลยว่าใครแบบชอบมาร์ชเมลโล่นะ คือแบบบางคนก็เอาไปย่างนะ มันก็จะแบบฟินอีกแบบหนึ่ง หรือว่าเอาไปจิ้มช็อกโกแลตก็อร่อย ไอ้เหี้ยแบบ อืม เมื่อคือเรื่องราวในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป วี เอส แบบนี้อีกก็อย่าลืม คอมเมนต์กันเข้ามานะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ เฮ้ยไม่หลุดด้วยไม่หลุดด้วย แข็งแรงเนี่ยนั่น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  สำหรับคลิปนี้ชอบอันเล็กหรืออันใหญ่คอมเมนต์มาคุยกันนะ ไปละ บ๊ายบาย อ้าว